หลังจากนั้นเองนะครับทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมคณะก็ได้เดินทางลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจครับพบปะพูดคุยพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ของตำบลสร้างนกท่าอำเภอเมืองอำนาจเจริญจำนวนห้ารายโดยเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาได้เกิดเหตุวาตภัยขึ้นมีพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงพัดหลังคาเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่ของตำบลสร้างนกท่าอำเภอเมืองอำนาจเจริญรวมห้าครัวเรือนนำกันจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับกับบ่มีผู้ใดได้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดทั้งนี้ครับทางอำเภอเมืองอำนาจเจริญเองกับพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างนกท่าได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะครับและก็เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการต่อไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็วที่สุด และก็ในช่วงนี้ครับจะเกิดพายุฤดูฝนเนี่ยขึ้นบ่อยเทื่อจึงขอให้ประชาชนนี่ได้ติดตามถึงพยากรณ์อากาศและก็ข้อมูลข่าวสารจากทางราชการตลอดจนตรวจสอบบ้านเรือนและก็สิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่บ่ว่าอาที่บ่มั่นคงแข็งแรงเพื่อป้องกันอันตรายจากถูกลมทับรวมถึงระวังอันตรายจากการฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรก็ควรป้องกันนะครับผลิตผลทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหายได้ครับ